ไปต่อกันที่ภารกิจค้นหาเที่ยวบิน MH 370 นะคะ ที่ว่าตอนนี้เรียกว่าเครียดมากเพราะวันนี้เนี่ยแบตเตอรี่ตัวส่งสัญญาณจากกล่องดำเนี่ยจะหมดแล้วค่ะ
ครับ ครับ
วันนี้ไปดูพาดหัวของ CNN กันค่ะ ก็ขึ้นเลยนะคะว่า Race against time Can MH370 be found before pingers expire ค่ะ Race against time ก็ขึ้นเลย คือย้ำเลยว่า race ในที่นี้ก็หมายถึงว่าการค้นหา MH370 เนี่ย คือตอนนี้ต้องทำงานแข่งกับเวลาแล้ว
ครับ
แล้วก็ pingers เนี่ยที่จะแปลว่าเป็นตัวส่งสัญญาณจากกล่องดำที่จะส่งสัญญาณปิงออกมานะคะ
ปิ้งปิ้ง
ใช่ค่ะพี่เต้ส่วน expire ก็คือหมดอายุนั่นเองนะคะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าทีมปฏิบัติการนานาชาตินะคะ จะต้องเร่งตรวจสอบสัญญาณ ที่เรือทั้งของจีนและออสเตรเลียเนี่ยสามารถตรวจจับได้ทั้งหมด 3 ชุดค่ะ
ครับ
ก่อนที่แบตเตอรี่ตัวส่งสัญญาณจากกล่องดำนะคะ จะหมดในวันนี้ค่ะ พลอากาศเอกแองกัส ฮุสตัน อดีตผู้บัญชาการกองทัพออสเตรเลียค่ะ ผู้ประสานงานการค้นหาเที่ยวบิน MH370 ของมาเลเซียแอร์ไลน์หรือ JACC ก็แถลงยืนยันว่าเรือตรวจการไฮซิน 01 ของจีน สามารถตรวจจับสัญญาณปิงจากใต้ทะเลได้รวม 2 ครั้ง โดยครั้งแรกนั้นเป็นเพียงช่วงสั้นๆ ส่วนครั้งที่ 2 นาน 90 วินาที ส่วนเรือโอเชียนชิลของออสเตรเลียนั้นยังตรวจจับสัญญาณได้อีกจุด ห่างจากบริเวณที่เรือจีนตรวจพบสัญญาณไปราว 555 กิโลเมตรค่ะ
ด้านนายฮัสซารุดดิน อับดุลเราะห์มานอธิบดีกรมการบินพาณิชย์ของมาเลเซียออกมายืนยันนะครับว่าความถี่ที่ถูกปล่อยจากกล่องดำของเที่ยวบินที่ MH 370 คือ 37.5 กิโลเฮิรตซ์ขออภัยครับ 37.5 กิโลเฮิรตซ์ซึ่งตรงกับความถี่ของกล่องดำแต่ยังต้องรอการพิสูจน์ยืนยันว่าใช่หรือไม่ใช่
สำหรับปฏิบัติการค้นหาเมื่อวานนี้ค่ะ ก็มีเรือ 13 ลำ เครื่องบิน 12 ลำ เข้าร่วมการค้นหาใน 3 จุด ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ 216,000 ตารางกิโลเมตร นอกชายฝั่งเมืองเพิร์ธไปทางตะวันตกเฉียงเหนือราว 2,000 กิโลเมตร โดยมุ่งไปยังบริเวณที่เรือจีนนั้นตรวจพบสัญญาณ ซึ่งจากการวิเคราะห์ข้อมูลดาวเทียมล่าสุดค่ะ ก็พบว่าเป็นจุดที่มีความเป็นไปได้มากที่สุด ที่จะพบกล่องดำและชิ้นส่วนอื่น ๆ ค่ะทั้งนี้นะคะ ปฏิบัติการค้นหากล่องดำต้องทำงานแข่งกับเวลา เนื่องจากแบตเตอรี่ของตัวส่งสัญญาณจากกล่องดำจะหมดลงในวันนี้ หลังครบกำหนด 30 วัน ซึ่งจะทำให้การค้นหานั้นยากยิ่งขึ้นค่ะ